สวัสดีครับท่านผู้ชม โปสเตอร์หนัง ต่อไปก็จะเป็นเพียงภาพในความทรงจำของผู้ชม หรือคนรุ่นใหม่ เท่านั้นนะครับ ที่สำคัญคือจะหาชมได้ยาก และจะค่อยๆสูญหายไป เนื่องจากความนิยมในการชมหนังมีน้อยลง และน้อยลงจนผู้สร้างไม่อยากที่จะสร้างหนังออกมาอีก ที่กล่าวมานี้เป็นความจริงและเกิดขึ้นแล้ว ยุคที่หนังไทยเฟื่องฟูที่สุด ได้รับความนิยมจากผู้ชมมากที่สุด ประมาณปี สองพันห้าร้อย ไปจนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นเวลาประมาณ สามสิบ ปี เป็นช่วงที่เฟื่องฟูที่สุดของที่สุดหรือยุคทองของหนังไทยนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ไปจนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จะเห็นได้ว่าในช่วงนั้นยุคนั้นมีโรงหนังเกิดขึ้นมากมาย ทั้งในเมืองบ้านนอกยิ่งกว่านั้น มีการฉายหนังโต้รุ่ง ไม่ว่าจะเป็นงานวัด งานประจำปี แต่ละงานมีหนังฉาย สองสาม จอก็มี นอกจากนี้ก็ยังมีหนังขายยา ทั้ง ในเมือง ตามหมู่บ้านต่างๆบางครั้งก็มีการล้อมผ้าบริเวณวัดบริเวณที่โรงเรียน หรือพื้นที่สาธารณะ แล้วก็ตั้งจอหนัง แล้วฉายหนังเก็บเงิน คนดูก็มาดูกัน เป็นจำนวนมากเต็มไปหมด บริษัทผู้สร้างหนังก็มีหลายบริษัท ในแต่ละปีก็มีการสร้างหนังออกมาจำนวนมาก แต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาความนิยมในการชมหนังมีน้อยลง น้อยลงเรื่อยมา สาเหตุเป็นเพราะผู้ชมนิยมนั่งนอนชม ละครในทีวีอยู่ที่บ้านมากขึ้น ต่อมาผู้ชมก็นิยมดูเล่นสื่อทางโซเชียลมีเดียมากขึ้น ในปัจจุบันหนังในโรงมีผู้เข้าชมน้อยมาก ผู้สร้างหนังก็ไม่อยากที่จะสร้างหนังออกมา เพราะขาดทุน นานๆจะมีการสร้างหนังสักเรื่องหนึ่ง ครับท่านผู้ชมด้วยเหตุนี้แหละครับ พาเจริญจึงนำภาพโปสเตอร์ หนังที่เคยดังมากๆในอดีต มาให้ท่านได้ชมและเล่าเรื่องโดยย่อๆไว้เป็นประวัติ ดังต่อไปนี้ ภาพโปสเตอร์เล็บครุฑ เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อย ฉายที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุงเฉลิมบุรี เล็บครุฑบริษัทผู้สร้างนั่นก็คือภาพยนตร์สหนาวีไทย ผู้กำกับสุพรรณพรหมพันธ์ ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกที่เขากำกับการแสดง และก็ดังเลยนะครับ ระบบไทยทำภาพยนตร์สี สิบหก มม ให้เสียงภาคสดๆในขณะฉาย นำแสดงโดยลือชัยนฤนาถ อมราอัศวนนท์จรัสศรี สายสินและคนอื่นๆ หนังเรื่องนี้ลือชัยนฤนาถเป็นพระเอกใหม่ ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรสวดี ดารานำชายยอดเยี่ยมเป็นคนแรกของประเทศไทย ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อย และอีกรางวัลหนึ่งนั่นก็คือรางวัลสำเภาทอง ไทยภาพยนตร์ยอดเยี่ยมภาพยนตร์เรื่องนี้ เรื่องเดียวที่ทำรายได้สูงสุด ถึง หนึ่งล้านเก้าแสนบาทในยุคนั้น เป็นที่กล่าวขานกันมานานว่า มาดของลือชัย จากหนังเรื่องนี้ถึงขนาดหนุ่มๆสมัยนั้น ต่างก็ไว้ผมทรงลือชัย และเดินคอเอียงกันเป็นแถวๆตามอย่างลือชัยเลย นะครับท่านผู้ชม อะไรจะขนาดนั้น ภาพโปสเตอร์นี้คือศึกบางระจัน เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ภาพยนตร์สหนาวีไทยเป็นผู้สร้าง กำกับการแสดงโดยอนุมาตบุญนาคสุพรรณพรหมพันธ์ ระบบถ่ายทำภาพยนตร์สี สิบหก มม ให้เสียงภาคสดๆในขณะฉายเช่นเดียวกัน นำแสดงโดยสมบัติเมธานี พิสมัยวิไลศักดิ์อดุลดุลยรักษ์ รุตลนภพ ขวัญใจสะอาดรัก ปรียารุ่งเรือง ทักษิณแจ่มผล รางวัล สมบัติเมธานี ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองนำชัยยอดเยี่ยม เป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียว ที่สมบัติเมธานีได้รับ ตลอดชีวิตการแสดงของเขา แม้สมบัติเมธานีจะดัง และได้รับสมญานามว่า พระเอกตลอดกาลก็ตาม ภาพโปสเตอร์อินทรีทอง เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สมนึกการภาพยนตร์เป็นผู้สร้าง ระบบ สามสิบห้า มม เป็นเรื่องแรกและเรื่องสุดท้าย ที่มิตรชัยบัญชากันกับการแสดง นำแสดงโดยมิตรชัยบัญชาเพชรราชวราช คันชิตขวัญประชาสีเทาไกลคันชิต มิตรชัยบัญชาพระเอกหนังไทยที่โด่งดังที่สุดในยุค สองพันห้าร้อยหนึ่ง ไปจนถึง สองพันห้าร้อย สิบสาม มิตรมีชื่อเสียงมาก จากบทอินทรีแดง อินทรีทองเป็นหนังชุด อินทรีแดงเรื่องที่หก และเรื่องสุดท้ายที่มิตรแสดง หนังชุดอินทรีแดงมีทั้งหมดหกเรื่องดังนี้ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสอง เจ้านักเลง นางเอกก็คืออมราอัศวนนท์พระเอกนั้นก็คือมิตรชัยบัญชาอยู่แล้วนะครับ สอง ปี สองพันห้าร้อยห้า ทัพสมิงครานางเอกคืออมราอัศวนนท์ สาม ปี สองพันห้าร้อยหก อวสานอินทรีแดงนางเอกคือเพชรราชวราช สี่ ปี สองพันห้าร้อยเก้า ปีศาจดำนางเอกคือ เพชรราชวราช ห้า ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เจ้าอินทรี นางเอกคือเพชรสมัยวิไลศักดิ์ หก ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม อินทรีทองนางเอกคือเพชรราชวราช มิตรชัยบัญชาเสียชีวิตระหว่างถ่ายทำฉากสุดท้ายของอินทรีทอง เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยตกจากเฮลิคอปเตอร์ที่หาดดงตาลพัทยาใต้ สร้างความช็อกเศร้าสะเทือนใจแก่แฟนหนัง และคนไทยทั้งประเทศ นอกจากนี้หนังชุดอินทรีแดง หลังจากที่มิตรเสียชีวิตไปแล้วก็จะมีการสร้าง ใหม่อีกดังนี้ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ บินเดี่ยว นำแสดงโดยสิงหาสุริยง นยนาชีวนันท์ สอง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พรายมหาการ นำแสดงโดยกรุงศรีวิไลอรัญญานำวงศ์ สาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อินทรีพยองนำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี จารุณีสุขสวัสดิ์ สี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อินทรีแดง นำแสดงโดยอนันดา เอเวอริน แฮม ยารินดา บุญนาค ภาพโปสเตอร์ทองหนึ่ง เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก บริษัทบางกอกการภาพยนตร์ เป็นผู้สร้าง ฉลองภักดีวิจิตรสร้างมิติใหม่ของวงการภาพยนตร์ไทย ที่เน้นคุณภาพความมันสนุก และนำเอาดาราต่างประเทศมาร่วมแสดงด้วย จากทองนี้เองที่ทำให้ผลงานของฉลองภักดีวิจิตรเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมมากมาย หนังที่ท่านกำกับ สร้างแต่ละเรื่องนั้นดูแล้วไม่ผิดหวังเลยนะครับ นำแสดงโดยสมบัติเมธานี กรุงศรีวิไล อโนมาพรารักษ์ เกรตมอริส ดาราฮอลลีวูด มิสทัม ทุยฮัน นางเอกจากเวียดนาม กฤษณะอำนวยพร ดำดัสกร ดลนภาโสภี พิภพผู้พิญโย ทองได้รับรางวัลตุ๊กตาทองประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สาม รางวัล นั่นก็คือลำดับภาพตัดต่อยอดเยี่ยม ถ่ายภาพยอดเยี่ยมและรางวัลการบันทึกเสียงยอดเยี่ยม ในระดับเอเชีย กรุงศรีวิไลได้รับรางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมของเอเชีย ส่งไปประกวดที่ไทเปหรือไต้หวัน เรื่องนี้แจ้งเกิดให้กับกรุงศรีวิไล ชื่อของกรุงศรีวิไลนั้นดังไปทั่ว ได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งจากผู้ชมและผู้สร้างหนังมากมาย กรุงมีงานแสดงเข้ามามากมาย เรื่องทองดังมาก สร้างชื่อเสียงให้กับผู้สร้างและนักแสดง เรื่องทองก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับดำดาสกรอีกคนด้วย ฉลองภักดีวิจิตรเสนอจำหน่ายให้ต่างประเทศ ก็ประสบความสำเร็จอย่างดี ทองใช้งบในการสร้างกว่า สิบ ล้านบาท สามารถทำรายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ฉลองภักดีวิจิตรขายให้ฮ่องกง ไต้หวัน และอเมริกา โดยเฉพาะที่อเมริกานั้นขายได้ถึง หนึ่ง ล้านเหรียญ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยในสมัยนั้นก็คือ ยี่สิบ ล้านบาท ครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของภาพโปสเตอร์หนังที่ดังในอดีตและหาดูยาก ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ